สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาเรียนรู้หน่วยชุมชนของฉันต่อนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ เห็นภาพแรกไหมคะ คือภาพโบสถ์ลูก โบสถ์ก็เป็นสถานที่ที่สำคัญในชุมชนของเราเหมือนกันนะลูก โบสถ์คือสถานที่ที่คนนับถือศาสนาคริสต์ไปสวดมนต์ ไปทำพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์นะลูกนะ และก็ยังมีวัดลูก วัดก็จะมีพระ มีเณร ต่อไปก็จะเป็นภาพมัสยิดลูก มัสยิดจะเป็นสถานที่ของคนที่นับถือศาสนาอิสลาม ไปทำพิธีกรรม ไปสวดมนต์ เอาล่ะเด็กๆ ทีนี้เรามารู้จักโบสถ์ เด็กๆ สังเกตเครื่องหมายบนหลังคาไหมคะ เขาเรียกว่าเครื่องหมายไม้กางเขน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนที่นับถือศาสนาคริสต์ลูก โบสถ์คือสถานที่ที่คนนับถือศาสนาคริสต์เข้าไปทำพิธีสวดมนต์ หรือว่าพิธีงานมงคลของทางศาสนานะคะ ซึ่งจะมีบาทหลวง บาทหลวงก็คือผู้นำของศาสนาคริสต์นะลูก เขามีหน้าที่คอยนำบทสวดมนต์ หรือว่าอบรมสั่งสอนให้ทุกคนทำความดีนะลูกนะ ส่วนซิสเตอร์ ซิสเตอร์ก็จะเป็นผู้ช่วยของบาทหลวงอะลูก ซิสเตอร์ก็จะช่วยสั่งสอน และก็จะช่วยแนะนำพิธีกรรมต่างๆของทางศาสนาคริสต์นะคะ พิธีกรรมทางศาสนาคริสต์เขาไปทำอะไรกันบ้างอะลูก เขาไปสวดมนต์ขอพรจากพระเจ้า หรือว่าไปไถ่บาป ที่เขาเรียกกันว่าเป็นการไถ่บาป คือการไปเล่าความผิดที่เด็กๆ หรือว่าใครๆทำบาปอะไรไว้ ก็จะไปนั่งสวดมนต์ขอไถ่บาป เพื่อที่พระเจ้าของเขาจะได้คืนความดี หรือว่าอภัยให้เขานะคะ ต่อไป ภาพอะไรคะ ใช่ค่ะ ภาพวัดนั่นเอง เด็กๆเคยไปวัดไหมคะ ค่ะ วัดเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์หรือว่าสามเณร วัดเป็นที่ที่เราไปทำบุญตักบาตร หรือว่าไปไหว้พระในวันสำคัญสำคัญกันนะคะ ที่วัดก็จะมีพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็คือพระที่เป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมลูก และก็มีสามเณร เณรก็คือเด็กๆที่ไปบวชเป็นพระอ่ะลูก เอ๊ะเขาไปทำอะไรกันที่วัดนะลูก ไปทำบุญ ไปตักบาตร หรือว่าเวลามีวันสำคัญสำคัญ เด็กๆก็จะพากันไปเวียนเทียน ภาพต่อไปเด็กๆอาจจะไม่ค่อยได้เจอใช่ไหมลูก เขาเรียกว่ามัสยิด มัสยิดก็เหมือนวัดของคนไทยเรานี่นะลูก แต่มัสยิดนี่ก็เป็นวัดของคนที่นับถือศาสนาอิสลาม ก็จะมีผู้นำทางศาสนาที่คอยสั่งสอน หรือว่าคอยนำบทสวดมนต์ ซึ่งมีชื่อเรียกว่าอิหม่ามนะลูก เขาไปทำอะไรกันที่มัสยิดนะคะเด็กๆ ทราบไหมคะ ใช่แล้ว เขาจะไปสวดมนต์ ไปขอพรจากพระอัลเลาะห์นะคะ ซึ่งเป็นพิธีของทางศาสนาอิสลาม เป็นไงคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้สถานที่สำคัญในชุมชนของเราตั้งสามแห่งแล้วใช่ไหมลูก เด็กๆเคยไปสถานที่ไหนมาบ้าง ที่คุณครูเล็กเล่าให้ฟัง เด็กๆลองเล่าไหมครูเล็กฟังบ้างนะคะ และเด็กๆคะ เวลาเราไปที่สถานที่ทั้งสามที่นี้ เด็กๆต้องปฏิบัติตนยังไงรู้ไหมคะ จะต้องไม่ส่งเสียงดัง และก็ต้องแต่งกายสุภาพสุภาพด้วยนะลูกนะ เมื่อเด็กๆมีโอกาสไปที่วัด หรือว่าถ้าใครนับถือศาสนาคริสต์ไปที่โบสถ์ หรือว่ามีใครนับถือศาสนาอิสลาม และคุณพ่อคุณแม่พาไปที่มัสยิด ใครเคยไปที่เหล่านี้ ลองเล่าไหมคุณครูฟังด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย